เรื่อง เด็กชายเจ้าปัญญา สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ขนมตาลได้หยิบยกนิทานเรื่องเด็กชายเจ้าปัญญา ซึ่งเป็นเรื่องราวบางส่วนของนิทานชาดกเรื่องมโหสถชาดกมาเล่าให้น้องๆฟังค่ะ นิทานเรื่องเด็กชายเจ้าปัญญานี้มีข้อคิดมากมายหลายประการ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานเรื่องเด็กชายเจ้าปัญญา พี่ขนมตาลจะพาน้องๆไปรู้จักกับนิทานชาดกกันก่อนค่ะ นิทานชาดกคือนิทานสอนศีลธรรมในพุทธศาสนา นิทานชาดกทุกเรื่องจะมีพระโพธิสัตว์หรืออดีตชาติของพระพุทธเจ้าเป็นตัวละครเอก โดยพระโพธิสัตว์จะเกิดเป็นสัตว์ต่างๆบ้าง เป็นกษัตริย์บ้าง เป็นคนธรรมดาบ้าง เป็นเทวดาบ้าง เป็นพรหมบ้างแต่หากไม่เป็นตัวละครเอกก็มักจะเป็นผู้สังเกตการณ์และรับรู้เรื่องราวความเป็นไปต่างๆในเรื่องโดยตลอด นิทานชาดกเป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าเวียนว่ายตายเกิดในชาติต่างๆ ในพระไตรปิฎกปรากฏนิทานจำนวน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เรื่อง คนไทยนิยมเรียกกันว่าเรื่องพระเจ้าห้าร้อยชาติ ส่วนนิทานที่คนไทยคุ้นเคยและรู้จักกันดีคือนิทานชาดกสิบชาติสุดท้าย เรียกว่าทศชาติหรือพระเจ้าสิบชาติ ซึ่งทศชาติเป็นนิทานที่มีเนื้อเรื่องยาวกว่าเรื่องอื่นๆ มีสิบเรื่องดังนี้ หนึ่ง เตมียชาดก สอง มหาชนกชาดก สาม สุวรรณสามชาดก สี่ เนมิราชชาดก ห้า มโหสถชาดก หก ภูริทัตชาดก เจ็ด จันทกุมารชาดก แปด พรหมนาถชาดก เก้า วิทุระบัณฑิตชาดก และ สิบ เวสสันดรชาดก ต่อไปเรามาฟังนิทานชาดกเรื่องเด็กชายเจ้าปัญญากันค่ะ เรื่องมีอยู่ว่าเศรษฐีคนหนึ่งแห่งเมืองมิถิลานคร มีบุตรชายคนหนึ่งซึ่งมีลักษณะแปลกกว่าเด็กคนอื่น คือตอนคลอดออกมามีแท่งยาอยู่ในมือ ด้วยบิดาเป็นโรคปวดหัวมาเนิ่นนาน จึงนำแท่งยานั้นมาฝนแล้วทาหน้าผาก อาการปวดหัวก็หายทันที ข่าวนี้เลื่องลือไปไกลทำให้มีผู้เจ็บป่วยมากมายมาขอใช้แท่งยา และก็หายจากอาการเจ็บป่วยทุกคน เศรษฐีจึงตั้งชื่อบุตรชายว่า มโหสถ แปลว่า ผู้มียาสำคัญ มโหสถเป็นเด็กฉลาด เมื่ออายุได้เจ็ดปี ได้คิดสร้างโรงเด็กเล่นที่มีหลังคา ทำให้เล่นได้สะดวกสบาย นอกจากนั้นยังให้ใช้เป็นที่พักคนเดินทางและที่ประชุมตัดสินคดีอีกด้วย พระมโหสถเป็นเด็กฉลาดจึงมีผู้มาขอความช่วยเหลือให้ตัดสินปัญหาต่างๆอยู่เสมอ และทุกๆครั้งมโหสถจะสามารถตัดสินปัญหาได้อย่างยุติธรรม วันหนึ่ง ชายคนหนึ่งปล่อยให้วัวกินหญ้า และตนเองเผลอนอนหลับ วัวจึงถูกขโมย เมื่อชายผู้นั้นตื่นขึ้นมาพบว่า วัวหายไปจึงออกตามหา พบชายคนหนึ่ง จูงวัวของตนอยู่ จึงขอคืน แต่ชายที่จูงวัวไม่ยอมให้ จึงถกเถียงกัน กลุ่มคนที่ล้อมดูอยู่ จึงแนะนำให้คนทั้งสอง ไปหามโหสถเพื่อช่วยตัดสินปัญหา มโหสถจึงถามชายทั้งสองว่า ให้วัวกินอะไรเป็นอาหาร ชายที่เป็นเจ้าของวัวตอบว่า ให้กินหญ้า ชายอีกคนตอบว่า ให้วัวกินลูกเดือย มโหสถฟังแล้วก็ให้คนไปนำใบประยงมาตำแล้วขยำเอาแต่น้ำมาให้วัวกิน วัวกินได้สักครู่ก็สำรอกออกมาเป็นหญ้าทั้งหมด ชายที่ขโมยวัวจึงยอมรับสารภาพผิด กลุ่มคนที่ดูอยู่จะลงโทษชายผู้นั้น แต่มโหสถห้ามไว้ และให้โอกาสชายผู้นั้นประพฤติตนเป็นคนดีไม่ลักขโมยของของผู้อื่นอีก ครั้งหนึ่ง มีหญิงคนหนึ่ง อุ้มลูกเดินทางมาไกล เมื่อมาถึงสระน้ำก็หยุดพักวางลูกไว้ที่ใต้ต้นไม้ และลงไปล้างหน้าในสระน้ำ ขณะนั้นมีนางยักษ์ตนหนึ่ง เห็นเด็กแล้วเกิดนึกอยากจะกิน จึงอุ้มเด็กไป หญิงผู้เป็นแม่เมื่อเห็นเช่นนั้น ก็รีบวิ่งตามไป เพื่อขอลูกคืน เมื่อมีผู้คนเห็นเป็นจำนวนมาก ต่างก็อ้างว่าเด็กนั้นเป็นลูกของตน จึงเดินทางไปให้มโหสถช่วยตัดสิน มโหสถบอกหญิงทั้งสองว่าลูกของใครก็ให้มาดึงออกไป หากใครดึงได้ก็จะได้เด็กไป หญิงทั้งสองจึงดึงเด็ก เด็กเจ็บก็เลยร้องไห้ออกมา หญิงผู้เป็นแม่สงสารลูกจึงปล่อยลูกเพราะกลัวลูกเจ็บ มโหสถจึงตัดสินว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของหญิงที่ปล่อยมือเพราะแม่ที่แท้จริงย่อมไม่ต้องการให้ลูกเจ็บและไม่อาจทำร้ายลูกของตนเองได้ เมื่อพระราชาแห่งเมืองมิถิลาได้ยินว่ามโหสถมีความเฉลียวฉลาดจึงทรงปรึกษาราชบัณฑิตทั้งสี่ประจำพระราชสำนักเรื่องจะให้มโหสถเข้ารับราชการและแต่งตั้งให้เป็นราชบัณฑิต แต่ราชบัณฑิตทั้งสี่ไม่ต้องการให้มีคนที่เก่งกว่าตนเข้ารับราชการด้วย จึงทูลว่า มโหสถยังมีปัญญาน้อยอยู่ พระราชาเลยคิดทดลองปัญญาของมโหสถด้วยวิธีต่างๆพระราชาดำรัสสั่งให้ชาวบ้านหุงข้าวให้มีลักษณะแปดอย่างคือ ไม่หุงข้าวด้วยข้าวสาร ไม่หุงข้าวด้วยน้ำธรรมดา ไม่หุงข้าวด้วยหม้อข้าว ไม่หุงข้าวด้วยเตาหุงข้าว ไม่หุงข้าวด้วยไฟธรรมดา ไม่หุงข้าวด้วยฟืน ไม่ให้หญิงหรือชายยกข้าวที่หุงแล้วมา และไม่ให้นำมาตามทางหลวง มโหสถจึงแก้ปัญหาด้วยการให้ชาวบ้านหุงข้าวด้วยข้าวแหลก ซึ่งไม่ใช่ข้าวสาร หุงด้วยน้ำค้างซึ่งไม่ใช่น้ำธรรมดา หุงข้าวด้วยภาชนะดินใหม่ที่ไม่ใช่หม้อข้าว เอาไม้ท่อนเล็กๆมาวางต่อกันเป็นวงกลมแทนเตาหุงข้าว เอาไม้มาสีกันเป็นไฟ ซึ่งต่างจากไฟธรรมดา ใช้ใบไม้แทนฟืน เมื่อหุงข้าวสุกแล้วก็ให้กระเทยยกไป และไปทางลัดซึ่งไม่ใช่ทางหลวง พี่ขนมตาลสรุปการแก้ปัญหาของมโหสถมาให้น้องๆตามตารางนี้ค่ะ เมื่อพระราชาได้ทราบเรื่องการแก้ปัญหาของมโหสถก็พอพระทัยจึงทรงแต่งตั้งเศรษฐีผู้เป็นบิดาของมโหสถให้ปกครองหมู่บ้านทั้งหมดและให้มโหสถเข้ามารับราชการในราชสำนักโดยแต่งตั้งมโหสถซึ่งมีอายุเพียงเจ็ดปีเป็นราชบัณฑิตพระราชทานเรือนไม้ให้มโหสถและเพื่อนๆของเขาด้วยมโหสถก็รับราชการด้วยความผาสุกและได้แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น จนเป็นที่พอพระทัยของพระราชา จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานชาดกเรื่องเด็กชายเจ้าปัญญาและพี่ขนมตาลก็มีข้อคิดจากเรื่องมาฝากน้องๆค่ะข้อคิดจากเรื่องเด็กชายเจ้าปัญญามีดังนี้ หนึ่ง ปัญญาเกิดขึ้นได้หากเป็นคนช่างสังเกตแล้วนำมาพินิจพิเคราะห์ สอง ปัญญาเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดของมนุษย์เป็นเครื่องช่วยแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ผู้มีปัญญาและใช้ปัญญาในทางที่ถูกต้องย่อมได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต สาม ผู้มีปัญญาไม่ควรใช้ปัญญาของตนแสวงประโยชน์แก่ตนเพียงฝ่ายเดียวแต่ควรใช้ปัญญาแก้ปัญหาให้ผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์หรือใช้เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่คนหมู่มาก สี่ ผู้มีปัญญาและตั้งมั่นอยู่ในความดีงามรู้จักเสียสละและใส่ใจความเดือดร้อนลำบากของผู้อื่น ห้า ผู้มีหน้าที่ตัดสินคดีความต้องตัดสินด้วยปัญญาและตัดสินอย่างยุติธรรม และ หก ผู้ที่หลงกระทำผิด และยอมสารภาพว่าเป็นคนผิดเป็นผู้ที่สังคมควรให้อภัย ผู้มีปัญญาและใช้ปัญญาในทางที่ถูกต้อง ย่อมได้พบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะน้องๆและพี่ขนมตาลก็หวังว่าน้องๆจะนำข้อคิดที่ได้รับจากนิทานไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ ส่วนคราวนี้พี่ขนมตาลต้องขอตัวกลับไปเตรียมเนื้อหาสาระสำหรับบทเรียนครั้งต่อไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสวัสดีค่ะ